เฮ้ยพี่ไก่พี่ดูอะไรวะเห็นพี่ดูตั้งนานแล้วเนี่ย
พวก ก็ดูนี่ไงคอมเมนต์ของ FC ไง เนี่ยอย่างนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวตอบคำถามให้ FC เลยสวัสดีครับผมไก่ SC ก็พอดีนั่งดูคลิปนะครับก็เลยเลื่อนดูคอมเมนต์นะครับเพลินไปเจอ คำถาม3คำถามนี้นะครับซึ่ง มันก็โอเค ผมรู้สึกว่าเป็น FC ที่น่ารักที่มีคำถามแบบนี้ผมจะตอบทีละคำถามแล้วกันนะครับ คำถามแรกพี่ไก่ครับ จะเล่นพระเก่าต้องเริ่มต้นยังไงตรงไหนก่อนดีขอคำแนะนำหน่อยจากเต้พระใหม่ยอดนิยมอ่ะโอเค อย่างนี้ผมแนะนำให้ก่อนนะครับเบื้องต้น คุณเล่นพระใหม่อยู่เนี่ยคุณจะรู้ว่าพระสวยเป็นยังไงพระไม่สวยเป็นยังไง คุณก็ค่อยๆมาเล่นพระเก่าพระเก่านะที่นี้คุณศรัทธาหลวงพ่ออะไรก่อนคุณก็เข้ามาดูนั้นหลวงพ่อนั้นแล้วก็ค่อยๆศึกษาไป พร้อมกับคุณเล่นพระใหม่ไปได้ด้วยนะครับแล้วคุณก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้ก็เอากำไรพระเก่าพระใหม่ที่คุณเล่นอยู่อะค่อยๆมาทยอยเล่นพระเก่าเพื่อที่จะซื้อแล้วยังไม่ต้องขายเลยซื้อเอาไว้ดูไว้ศึกษาเบื้องต้นว่าพระแท้ในเป็นพระเก่าในปี1กว่า2กว่า3กว่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับพระเก่าที่คุณพูดถึงเนี่ยไม่ใช่พระเก่าเป็นพระกลางเก่ากลางใหม่ปี1กว่า2กว่า3กว่า4กว่าแต่ถ้าเป็นพระเก่าต้องไปปี0กว่าลงไปไปถึง2 4กว่านั่นคือพระเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่คุณจะเล่นพระเก่ากลางเก่ากลางใหม่เนี่ยคุณก็ค่อยๆศึกษาจาก YouTube จาก Google ก่อนนะครับอ่ะอันนี้มีหนึ่งคำถาม ส่วนอีกคำถามหนึ่งของอันแนนนะครับ พี่ไก่ครับ พี่กับพี่แจ็คอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าอยากเห็นถ่ายคลิปด้วยกัน FC อ่ะเป็นคำถามที่โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจัดให้พี่แจ็คสีล่องเมืองกับผมเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันรู้จักกันสนิทกันมานานแล้ว แต่พี่แจ็คเป็นคนที่น่ารักมีอะไรก็ไม่เคยขัดเอ่ยอะไรไปก็ติดไอ้เรื่องถ่ายคลิปคู่กันผมคิดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเจอเร็วๆนี้ผมกำลังจะคุยกับพี่แจ็คว่าเราจะทำแนวทางไหนกันนะครับพี่แจ็คอยู่ที่นี่วันจันทร์ วันพุธอังคารพุธวันจันทร์กับวันพุธนะครับแล้วส่วนวันอังคารกับวันศุกร์พี่แจ็คอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับร้านไตรลักษณ์นะครับส่วนอีกคำถามหนึ่ง รีวิวนาฬิกาให้หน่อยได้ไหมครับสวยดีโอเค เดี๋ยวผมจัดให้3คำถามไปเลยรวด
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นาฬิกาที่ใส่เป็นนาฬิกา
ฮะ
ยี่ห้ออะไรผมไม่รู้นะผมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยซื้อมาใส่ ราคาไม่แพงครับ 2,000 กว่าบาทก็โอเคถือว่า มันสวยดีอะครับเนี่ยครับในเป็นทรงเดียวกับยืมเพื่อนมาแต่มันไม่ใช่ยี่ห้อยืมเพื่อนมาเท่านั้นเองเป็นยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็โอเคถือว่าน่ารักดีใส่แล้วก็ นะครับรู้สึกสบายใจแค่นั้นเองไม่ได้แพงอะไรด้วยนะครับก็โอเคขอบคุณสำหรับคำถามดีๆจาก FC ด้วยวันนี้ไก่ SC ก็มาตอบให้แล้วนะครับยังไงก็ฝาก FC กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันเดี๋ยวถ้าผมเห็นอันไหนถูกใจผมก็จะมาตอบคำถามให้วันนี้ไก่ SC ต้องขอตัวไปเท่านี้รัก FC ทุกท่านด้วยฝากไว้ในช่องฟิต